How are you feeling? How are you feeling? ประโยคนี้ก็เราใช้การถามทักทายกันเหมือนกันนะครับ ทักทายก็คือเราสามารถใช้แทนคำว่า how are you ได้เช่นกันนะครับถ้าเขาถามว่า how are you feeling เราจะตอบยังไงประโยคนี้ How are you feeling? วิธีการตอบถ้าเรารู้สึกเรารู้สึกดีเราสบายดีไม่ได้ไม่ได้ป่วยนะครับ ถ้าเราสบายดีก็ตอบว่า I'm good หรือว่าจะตอบว่า good แบบนี้ก็ได้ หรือว่าจะว่า I'm good หรือว่า good แบบนี้ก็ได้นะครับหรือจะบอกว่า great แบบนี้ก็ได้ หรือจะตอบว่า great แบบนี้ก็ได้เช่นกันนะครับถ้าในกรณีที่เราเราสบายดีนะครับ ถ้าเขาถามว่า how are you feeling? เราก็บอก I'm good หรือว่า good แบบนี้ หรือจะบอกว่า great แบบนี้ก็ได้นะครับ ตอบสั้นๆแบบง่ายๆได้เลยนะครับถ้าเรารู้สึกไม่ค่อยจะดีนะครับ รู้สึกไม่ค่อยดีเท่าไหร่จะบอกว่าถ้าเขาถามว่า how are you feeling? แล้วก็ตอบว่า not so good แบบนี้ก็ได้นะครับ not so good ก็คือไม่ค่อยรู้สึกไม่ค่อยดีเท่าไหร่แบบนี้ก็เป็น not so good not so good I'm feeling tired อะไรก็ว่าไปนะครับแต่บอกว่า I'm feeling tired I'm feeling tired ก็คือรู้สึกเหนื่อยแบบนี้นะครับ ก็ว่า I'm feeling tired.